นะคะหน่วยแรกนะคะหน่วยที่1การใช้ภาษาไทยเพื่อการรับสารและส่งสารนะคะมาดูความหมายนะคะและก็ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับ การรับสารและส่งสารนะคะ นะคะ ความรู้นะคะความรู้เกี่ยวกับการรับสารและส่งสารนะคะมาดูความหมายของการรับสารนะคะ การรับสารก็หมายถึงการที่ผู้รับสารนะคะเกิดการรับรู้นะคะ และเข้าใจเนื้อหานะคะของสารตามที่ผู้ส่งสารได้ส่งมานะคะแล้วก็มีการเกิดการทำความเข้าใจนะคะไม่ว่าจะเป็นการ ส่งสาร ไม่ว่าจะเป็นการรับสารนะคะด้วยวิธีต่างๆนะคะผ่านช่องทางต่างๆนะคะต่อไปนะคะความหมายของการส่งสารนะคะ ความหมายของการส่งสารคือ นะคะ เป็นการถ่ายทอดสิ่งนะคะที่เป็นความรู้นะคะอารมณ์ ทัศนคตินะคะประสบการณ์นะคะจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร นะคะ ต่อไป ความสำคัญนะคะความสำคัญของการรับสารและส่งสาร นะคะการรับสารและส่งสารเนี่ยนะคะมีความสำคัญต่อกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตในประจำวันนะคะครอบคลุมนะคะแล้วก็ดำเนินธุรกิจของบุคคลหลายๆสายอาชีพนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ 1การรับสารนะคะและส่งสารนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญนะคะในการสื่อสารของบุคคลทั่วไปนะคะ 2การรับสารและส่งสารนะคะ มีความสำคัญใน การดำเนินชีวิตประจำวันนะคะในขณะที่ปฏิบัติงานในทุกๆด้านทั้งด้านศาสนา นะคะด้านการศึกษา เศรษฐกิจสังคมและก็การเมือง ค่ะ ต่อไปข้อที่3การรับสารนะคะการรับสาร และส่งสารนะคะ ใช้เป็น ใช้นำไปใช้เนี่ยนะคะใช้สร้างความสัมพันธ์ความสามัคคีที่ดีนะคะความรักความสามัคคีที่ดี สร้างความร่วมมือและความเข้าใจนะคะตลอดจนนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ข้อที่4นะคะ ข้อที่4นะคะการรับสารและส่งสารสามารถยึดเป็นอาชีพนะคะในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพ ประชาสัมพันธ์นะคะเป็นนักข่าวหรือว่าพิธีกรนะคะ สามารถนะคะยึดหลัก นะคะ ในตัวนี้ไปใช้ได้นะคะการรับสารแล้วก็ส่งสารนะคะไม่ว่าอาชีพไหนๆก็จะเป็นการรับสารและส่งสารจากผู้ส่งสารนะคะอาชีพนักข่าวนะคะ ก็ต้องมีการรับสารจากผู้ที่ให้ข้อมูลนะคะเพื่อที่จะทำข่าวนะคะ ต่อไป นะคะ องค์ประกอบนะคะองค์ประกอบของการรับสาร นะคะ และส่งสารนะคะ1ก็จะมีผู้รับสาร จะมีผู้ส่งสารนะคะผู้ส่งสารเนี่ยจะเป็นผู้ที่ถ่ายทอดความรู้สึกนะคะความรู้นะคะอารมณ์ทัศนคติและประสบการณ์ของไปให้ผู้รับสารนะคะ ต่อไปสารนะคะสารเนี่ยจะเป็นตัวข้อมูลนะคะหรือว่าเรื่องราวที่ประกอบ ด้วยสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรู้เป็นความคิดเป็นทัศนคติหรือว่าประสบการณ์ต่างๆนะคะต่อไปสื่อเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ ช่วยให้ผู้รับสารนะคะสามารถ รับรู้ นะคะได้รับรู้ ความคิดอารมณ์ทัศนคตินะคะของตนนะคะแล้วก็ทำให้ผู้ส่งสารเนี่ยสามารถถ่ายทอดความรู้ อารมณ์ทัศนคติต่างๆนะคะผ่านสื่อ ต่อไป ผู้รับสารเนี่ยนะคะจะมีหน้าที่นะคะ รับสารมานะคะ รับสารมาแล้วนะคะ มาถ่ายทอดนะคะว่าสารนี้นะคะมีอะไรบ้างมีความรู้ไหมมีความคิดไหมหรือว่ามีอารมณ์หรือทัศนคติอย่างไรบ้างจากประสบการณ์ที่ตัวเองได้รับ มานะคะจากเนื้อหาที่ตัวเองได้รับมาโดยผ่านสื่อต่างๆแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง ค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์แวดล้อมนะคะก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ สภาพเหตุการณ์นะคะอันประกอบด้วยเวลาโอกาสสถานที่แล้วก็ สภาพสิ่งแวดล้อมขณะที่พูดนะคะลักษณะของสถานการณ์ในขณะที่พูดนะคะการสื่อด้วยการพูดนะคะ ต่อไปจุดมุ่งหมายนะคะ จุดมุ่งหมายของการรับสาร <coughs> และส่งสารนะคะ 1 คืออะไรคะ เราต้องสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้กัน 2 นะคะ สื่อสารพูดคุยกันเพื่อสร้าง มิตรภาพที่ดี 3 นะคะ สื่อสารถ่ายทอดเรื่องราวหรือประโยชน์ เรื่องที่มีประโยชน์และเรื่องที่น่ารู้นะคะ 4 เป็นการติดต่อสอบถามนะคะ 5 เป็นการตอบข้อซักถามต่างๆ หรือสัมภาษณ์แล้วก็นำไปเผยแพร่ 6 นะคะ แสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์นะคะ ต่อบุคคลหรือส่วนรวม นะคะ ต่อไป คุณสมบัตินะคะ คุณสมบัติ ของผู้รับสารนะคะ มีอะไรบ้าง ก็จะมีความรู้นะคะ ใน ความรู้รอบตัวในเรื่องต่างๆนะคะ มีความสามารถนะคะในการจับประเด็น มีวิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชม รู้จักคิดวิเคราะห์นะคะในการรับสารทั้งการฟังและการดูและการอ่าน รู้จักนำความรู้ข้อคิดที่เราได้เนี่ยนะคะในการรับสารเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ <coughs> มีมารยาทในการรับสาร โดยเฉพาะรับสารด้วยการฟังและการดูนะคะ <coughs> ต่อไป คุณสมบัตินะคะ คุณสมบัติของผู้ส่งสารนะเป็นคุณสมบัติที่ดีเลยนะคะต้องมีอย่างไรบ้าง 1. มีศิลปะในการส่งมีการวิเคราะห์นะคะผู้รับสารมีความรู้ที่ดีในเรื่องส่งสารมีการเตรียมความพร้อมในการส่งสารนะคะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ฝึกฝน ส่งสารการส่งสารอย่างสม่ำเสมอนะคะมีกริยามารยาทท่าทางที่สุภาพให้เกียรติผู้รับสาร นะคะมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ กิริยาการต่างๆเนี่ยให้เป็นไปเหมือนตามธรรมชาตินะคะแล้วก็มีเหตุผลไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคะโดยข้อมูลที่ยังไม่ได้ พิสูจน์ว่าเป็นข้อเท็จจริงไหมนะคะ ต่อไป นะคะเป็นหลักของการรับสาร นะคะการรับสารที่ดีเนี่ยเกิดประสิทธิภาพอย่างไรนะคะผู้รับสารเนี่ยควรตระหนักถึง หลักของการรับสารดังนี้ 1. กำหนดวัตถุประสงค์ในการรับสาร วิเคราะห์เนื้อหาของสารจัดสรรเวลานะคะและก็โอกาสให้เหมาะสม เลือกช่องทางในการรับสารแล้วก็คำนึงถึงมารยาทในการรับสารนะคะนี่จะเป็นหลักของการรับสารนะคะ ต่อไปหลักของการส่งสาร หลักของการส่งสารมีอะไรบ้าง นะคะ หลักของการส่งสารนะคะ ก็คือ การส่งสารเนี่ยนะคะการส่งสารที่ดีนะคะจะมีประสิทธิภาพ ผู้ส่งสารต้องตระหนักนะคะถึงการส่งสารดังนี้ก็คือ 1. เราจะกำหนดนะคะวัตถุประสงค์ในการส่งสารก่อนนะคะเราจะวิเคราะห์นะคะผู้ฟังหรือผู้รับสาร เราจะพิจารณาโอกาสและก็สถานที่ในการพูดนะคะ แล้วก็กำหนดรูปแบบในการส่งสารสุดท้ายก็คือต้องคำนึงถึงมารยาทในการส่งสารนะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทของการรับสารและส่งสารเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกก็คือการรับสารและส่งสารผ่านบุคคลนะคะประเภทที่2คือการรับสารและส่งสารผ่านสื่อต่างๆได้แก่อะไรบ้าง นะก็จะเป็นการรับสารและส่งสารผ่านสื่อหนังสือพิมพ์นะคะสื่อสิ่งพิมพ์นะคะการรับสารและส่งสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์การรับสารและส่งสารผ่านสื่อโฆษณาหรือว่าประชาสัมพันธ์นะคะ นะคะต่อมานะคะมาดูกันว่า อุปสรรคนะคะอุปสรรคของการรับสารและส่งสารมีอะไรบ้าง เกิดอุปสรรคอะไรบ้างนะคะผู้ส่งสารขาดความรู้แน่นอนเลยค่ะถ้าผู้ส่งสารขาดความรู้นะคะการส่งสารก็จะเกิดประสิทธิภาพไหมคะไม่เกิดนะคะต่อไปผู้ส่งสารและผู้รับสารเนี่ยถ้าขาด ความรู้ก็ ไม่มีประโยชน์นะคะต่อไปสารมีความซับซ้อนมากเกินไปหรือว่าลึกซึ้งหรือว่ายากจนเกินไปนะคะทำให้ผู้ส่งสารและผู้รับสารสับสนเกิดความสับสนนะคะ ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยมีลักษณะที่เข้าใจยากนะคะถ้าภาษายากภาษาเข้าใจยากนะคะใช้สื่อสารใช้ภาษาผิดระดับสำนวนผิดนะคะไม่ตรงกับเนื้อหาของเรื่องที่จะสื่อนะคะก็ทำให้เกิดปัญหานะคะต่อไปผู้รับสารอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมรับสาร เช่นเจ็บป่วยมีอาการง่วงนอนขณะที่กำลังทำงานนะคะ ต่อไปสื่อขัดข้องนะคะอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมที่จะใช้งานนะคะ สุดท้ายก็คือกาลเทศะและก็สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมเช่นอากาศร้อนอบอ้าวจนเกินไปนะคะแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่มีเสียงดังนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดู เกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทย นะคะ ความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทย ความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยนะคะ ความสำคัญของการใช้ภาษาไทย ในการสื่อสารเนี่ยนะคะ ภาษาไทยถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะคะ ของชาตินะคะ อันก่อให้เกิดความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะคะ ทั้งยังเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะคะ ลักษณะสำคัญของภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยเนี่ยจะเป็นคำโดด คำโดดคืออะไรคะ ก็คือนะคะคำไทยนะคะแต่ละคำจะมีความหมายที่สมบูรณ์ในตัวเองนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปศัพท์นะคะ เช่น พ่อแม่ ย่า ป้า ลุงนะคะ แล้วก็คำไทยเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่มีคำที่เป็นคำพยางค์เดียว มีความหมายที่เข้าใจได้ทันทีเลย เช่น นั่ง ยืน กิน นอนนะคะ ต่อไป คำไทย ที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรา นะคะ คำไทย <coughs> ที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ มาดูบ้างว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ มีมาตราแม่อะไรบ้าง แม่กก นะคะ มีแม่กก แม่กด แม่กบ แม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกลนะคะ แม่กก เช่นอะไรคะ โยก แยก ลาก ผลักนะคะ แม่ กดนะคะ มาดูแม่กดนะคะ แม่กดก็จะเป็นขุด คือสะกดด้วยดอเด็กนะคะ ขุด ราด ฟาด มุด ฉุดนะคะ แม่กบนะคะ หลบ รับ สับนะคะ แม่กง พุ่ง ดิ่ง วิ่ง กลิ้งนะคะ แม่กล โยน ดัน หันนะคะ แม่กลม โน้ม นะคะ ก้ม ข้าม นะคะ แม่เกย เงย ถอยนะคะ ปล่อยนะคะ แม่เกลนะคะ เหนียว ไวนะคะ นี่คืออาจารย์ยกตัวอย่างนะคะเป็นบางคำนะคะ ที่เหลือก็ให้นักศึกษาดูตามในหนังสือเลยนะคะ <coughs> ต่อไป ต่อไปนะคะ ภาษาไทยนะคะเป็นภาษาที่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะมีการ มีเสียงวรรณยุกต์ที่เปลี่ยนไปทำให้คำเนี่ยระดับของคำและเสียงของและความหมายแตกต่างกันออกไปนะคะ เช่นอะไรคะ ขา ขา ข้าหาให้นักศึกษาดูในนี้นะคะ ขา ขา ข้า เสือ เสือ เสื้อนะคะนี่คือเป็นการเสียงผันวรรณยุกต์นะคะแล้วความหมายก็จะเปลี่ยนไป นะคะ ต่อไปนะคะ ภาษานะคะ ภาษาไทยเนี่ยนะคะ มีการสร้างคำนะคะเพื่อเพิ่มเติมความหมายให้มากขึ้น เพื่ออะไรคะเพิ่มคำในภาษาไทยให้มีลักษณะ หลายๆอย่างเพิ่มขึ้นไปนะคะ ก็จะมีพวกคำประสมนะคะนี่ก็จะเป็นคำประสมนะคะเป็นคำซ้ำนะคะคำซ้อนนะคะคำสมาส แล้วก็คำทับศัพท์นะคะแล้วก็ ศัพท์บัญญัตินะคะจะมีการเพิ่มคำเพิ่มความหมายให้มากขึ้นนะคะ คำผสมคืออะไรนะคะ คำผสมนะคะก็คือการรวบรวมนะคะคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะคะเกิดเป็นคำใหม่ นะคะความหมายใหม่ที่มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันกับความหมายเดิมเช่นแม่น้ำไฟฟ้าลูกสาวนะคะนักร้องชาวบ้านนะเครื่องหมายพัดลมห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปคำซ้อนนะคะอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ฟังเป็นบางคำนะคะ คำซ้อนนะคะจะมีสองลักษณะก็คือนะคะ 1. การรวมคำมูลที่มีความหมายคล้ายคลึงกันนะคะทำให้เกิดคำใหม่ที่มีความหมายไปในทางเดียวกันหรือคล้ายกันนะคะ จัดเป็นคำซ้อนที่มีความหมายเช่นทุบตีนะคะก่อสร้างนะคะติดต่อฟ้อนรำนะคะดูแลนะคะนี่คือเป็นคำซ้อนที่มีความ คำซ้อนเพื่อความหมายนะคะที่มีใกล้เคียงกันคล้ายคลึงกันนะคะต่อไป การรวมคำนะคะโดยใช้เสียงของคำมารวมกันเพื่อทำให้เกิดความหมายขึ้นนะเป็นการซ้อนเพื่อเสียงนะคะเป็นคำซ้อนเพื่อเสียงนะคะเช่นโซเซ งอแงอย่างนี้นะคะซ้อนความหมายโอเอนะคะ ต่อไป คำซ้ำ นะคะ คำซ้ำก็คือการรวมคำนะคะการรวมคำที่มีลักษณะเหมือนกันมาเรียงกันนะคะแต่ใช้ไม้ยมกแทนคำที่ซ้ำ เช่นเด็กๆเบาๆเล็กๆน้องๆมากๆน้อยๆนะคะใช้ไม้ยมกนะคะแทนคำซ้ำ ต่อไป คำสมาส นะคะการสร้างคำโดยนำคำที่เป็นภาษาบาลีแล้วก็สันสกฤตนะคะตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกัน ถ้ามี นะคะถ้ามีคำไทยมาปะปนนะคะเข้าไปไม่จัดว่าเป็นคำสมาสนะคะเช่นอะไร ภารกิจนะคะธุรกรรมลักษณะนามนะคะนี่คือตัวอย่างนะ ต่อไป คำทับศัพท์นะคะก็คือการสร้างคำโดยการถอดเสียงนะคะจากคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศนะคะมาใช้ในภาษาไทยตามหลักการเขียนของคำทับศัพท์เช่นมอเตอร์ไซค์คอมพิวเตอร์นะคะฟุตบอล เฟซบุ๊กนะคะ พลาสติกเนี่ยนะคะอลูมิเนียมนะคะคอนโดมิเนียมนะคะอย่างนี้นะคะ ต่อไป ศัพท์บัญญัตินะคะศัพท์บัญญัติ คือการสร้างคำ นะคะขึ้นนะคะแล้วใช้ภาษาแทนการใช้คำทับศัพท์ในกรณียืมคำมาจากภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทย รถจักรยานยนต์ นะคะบ้านจัดสรร โทรศัพท์วิสัยทัศน์นะคะนี่คือศัพท์บัญญัตินะคะคำศัพท์บัญญัตินะคะ ต่อมานะคะ มาดู ภาษาไทยนะคะ มีหลักการนะคะการเรียงคำเข้าประโยคนะคะการเรียงคำเข้าประโยคของภาษาไทยนั้นสำคัญนะคะถ้าเราเรียงประโยคผิดความหมายในประโยคก็จะสลับนะคะเปลี่ยนความหมายก็จะเปลี่ยนไปอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะหนึ่ง นะคะตัวอย่างเดียวนะคะ น้องส่งแก้วให้พ่อ น้องส่งแก้วให้พ่อ ให้น้องแก้วส่งพ่อ แก้วส่งน้องให้พ่อ ส่งให้พ่อน้องแก้วนะคะนี่ก็คือการเรียงประโยคแต่ละประโยคนะคะ จะไม่เหมือนกันความหมายของแต่ละประโยคก็จะแตกต่างกันออกไปความหมายก็จะเปลี่ยนไปนะคะต่อไปภาษาไทยนะคะภาษาไทย มีหลักการนะคะ มีหลักของการเรียงแล้วก็ขยายนะคะโดยจะเรียงอยู่หลังคำที่ถูกขยายเสมอนะคะแม่ไก่สีขาวกกไข่อยู่ในเล้าสมพรลงเรือลำใหญ่ไปอยุธยา นะคะเป็นการขยายคำนะคะ ต่อไปภาษาไทย มีหลักการนะคะใช้คำลักษณะนาม โดยมีหลักดังนี้นะคะมีอะไรบ้างใช้คำวิเศษ นะคะใช้ตามหลังคำวิเศษนะคะแล้วก็ใช้ตามหลังคำนามนะคะตัวอย่าง นักศึกษาเห็นตัวอย่างไหมคะ นะคะ ต่อไปภาษาไทยเนี่ยนะคะมีวรรคตอนในการเขียนแล้วก็การพูด นะคะการเขียนการพูดเราต้องเว้นวรรคให้ถูกต้องเว้นวรรคผิดจังหวะความหมายก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ต่อไปนะคะ หลักนะคะ หลักของการใช้ภาษานะคะในการรับสารและส่งสาร นะคะเราต้องมีหลักการนะคะการรับสารและส่งสารเนี่ยให้เกิดประโยชน์ได้ผลดีเราต้องทำอย่างไรเราต้องมีหลักการก็คือ1นะคะใช้ภาษาให้ถูกต้องนะคะ ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ผู้ใช้ต้องคำนวณถึง ปัจจัยนะคะที่จะช่วยให้ภาษาเนี่ยนะคะเป็นไปตามแบบแผนนะคะ1ต้องรู้จักความหมายของคำ นะคะ2ไม่ใช้แนวเปรียบเทียบนะคะไม่ใช้แนวเปรียบเทียบในการเขียน นะคะ3นะคะ3 <coughs> รู้จักวิธี ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ4แก้ไข นะคะประสบการณ์นะคะแก้ไข ประสบการณ์ที่ผิดๆนะคะให้ถูกต้องนะคะ5นะคะ ใช้คำให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ค่ะ แล้วก็นะคะใช้คำให้เหมาะสมกับ ระดับบุคคล นะคะใช้ภาษาให้กระชับรัดกุมในการสื่อสารนะคะ เลือกใช้คำที่ สั้นและก็เข้าใจง่ายนะคะเลือกใช้ถ้อยคำที่มีที่สื่อความหมายเดียวนะคะ <coughs> เลือกใช้คำนะคะที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจงแทนคำที่มีความหมายกว้างๆนะคะเลือกใช้คำที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะใช้ภาษาในการสื่อสารให้เป็นระบบนะคะ ใช้ภาษาในการสื่อสารให้เป็นระบบนะคะไม่ใช้คำที่มาจากภาษาต่างประเทศปะปนกับภาษาไทยนะคะไม่ใช้ภาษาพูดเข้าไปปะปนกับภาษาเขียนนะคะ แล้วก็ใช้ภาษา ที่สุภาพนะคะแสดงถึงความมีมารยาทนะคะแล้วก็มีการใช้คำลงท้ายที่แสดงการขอร้องนะคะหรือว่าเป็น คำถามนะคะ สุดท้ายก็คือจะเป็นการ ใช้คำนะคะที่นะคะแสดงมารยาทแล้วก็ให้เกียรติ ซึ่งกันและกัน นะคะ หน่วยนี้นะคะหน่วยที่1นะคะก็คือการใช้ภาษาไทยเพื่อการรับสารและส่งสารนะคะ หน่วยต่อไปก็คือจะเป็นการใช้ ถ้อยคำสำนวนนะคะระดับภาษานะคะ